วันนี้เนี่ยเราจะใช้กล้องโกดักตัวใหม่ Z981
ครับ
ค่ะ
Z981 เนี่ยมีซูมถึง 26 เท่าด้วยกันเนี่ย optical zoom
โอ้โห
มากมาย
26 เท่า
26 เท่า
แล้วก็มี IS คือมีระบบกันภาพสั่นไหว
ครับ
นะครับ ก็เหมาะกับการถ่ายภาพลักษณะนี้ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเน้นการถ่ายภาพ
อืม
portrait
อือฮึ
คู่กับสถาปัตยกรรมวิธีการนะครับเริ่มต้นเซต
ดีเลยครับ
อ้าวไม่เข้ามาดูทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะอาจารย์สองคนนี้ลูกเมียน้อย
ค่ะ
โอ้โห โดน
<laughs> เริ่มต้นนะครับเราจะ ควบคุมรูรับแสง
อื
นะโดยการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด
ม
A
ครับ
เป็นโหมด A นะคะ
นะครับสังเกตด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีสีแดงๆขึ้นนะครับทีนี้เราเลื่อนสัญลักษณ์ไปที่ตัว F นะครับ F อะไรก็แล้วแต่อันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นค่ารูรับแสง
เอ๊ะอาจารย์คะ
ครับ
พี่เอกของหนูหายไปไหนคะเนี่ย อ้าว
นี่ไง
แม่พี่ทำความดีได้เลื่อนขั้นจากเมียน้อยเป็นเมียหลวงแล้วไม่ใช่เมียน้อยอย่างเธอ
ว้าวตอกย้
ต่อเลยครับอาจารย์ครับ
โอเคเราก็จะกดวงแหวนนี้นะฮะกดลงไปนะครับเพื่อเราจะไปตั้งค่ารูรับแสงหรือ
ค่ะ
f stop นี่เองนะครับ
อืม รูรับแสงค่ะ
พอกดลงไปปั๊บนะครับมีลูกศรซ้ายขวาเราเลื่อนนะครับเลื่อนไปที่ในที่นี้จะ f 2.8 เสร็จแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะ
ำค่ะ
ใช่ครับนั่นครับ
ครับ
ถูกค่ะ
แสงกำลังเริ่มน้อยแล้วเพราะนั้นใช้ ISO ก็ต้อง
นั่นเลยครับถูกต้องเลยครับ
ISO สูงขึ้นมานิดหนึ่งก็เป็น ISO ประมาณ
ครับ
400ถึง800 แล้วก็กดลงไปนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ค่า ISO เราเลื่อนมาที่ประมาณ 400ถึง800 ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะถ่ายภาพแล้ว นอกจากนี้เนี่ยกล้องตัวนี้ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือว่ามี
ครับ
vertical grip การจะใช้ vertical grip เราก็จะต้องปรับปุ่มไปที่ปุ่มการถ่ายภาพแนวตั้ง
ยังไงคะ
อือฮึ
อือฮึค่ะ
เสร็จแล้วก็พร้อมถ่ายแล้ว
แค่นี้เองเหรอครับอาจารย์เอ้ย ทำไมไม่อยู่ฝั่งนั้นกันหมดแล้วครับอาจารย์
ยีไม่มีใครรัก
ไม่มีใครรัก
โอ้ยหมาหัวเน่า
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่